สวัสดีค่ะ มดฟอร์ดโปรโมชั่นฟอร์ดนะคะ วันนี้มดจะมารีวิวนะคะฟอร์ดนะคะสี่ประตูค่ะ รุ่นสปอร์ตนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่รับความนิยมนะคะ ติดอันดับต้นๆนะคะของ Ford เราเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะสำหรับอย่างแรกเลยนะคะ ที่มดจะทำการรีวิวก็คือกระจังหน้าค่ะ รุ่นนี้นะคะ กระจังหน้าเดิมๆคู่ตัวโรงงานมาเนี่ยก็จะเป็นสีเทากาไฟแบบนี้เลยนะคะ ตามคลิปเลยค่ะ มาพร้อมกับกระจังรังผึ้งด้านหน้านะคะ ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนได้ดีเลยค่ะ รุ่นนี้เนี่ยจะมีสัญลักษณ์ด้านล่างตัวนี้นะคะ ทอดลงไปนะคะ เป็นสีเทากาไฟค่ะ เป็นสัญลักษณ์เอกลักษณ์ของรุ่นสปอร์ตนะคะ และก็มาพร้อมกับริมกันชนหน้าทรงโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ สวยๆ เพิ่มความดุดันแล้วก็เพิ่ม texture ให้กับตัวส่วนของด้านหน้ารถนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสัญลักษณ์ C-Cam ด้วยนะคะ ตรงไฟตัดหมอกค่ะ ไฟตัดหมอกรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นไฟหลอด แอล อี ดี นะคะ เป็นทรงลูกแก้วนะคะ ก็จะเพิ่มความสวยงามนะคะ แล้วก็เพิ่มความสว่างค่ะ ในเวลากลางคืนนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้า multi reflector นะคะ เปิดปิดได้ภายในห้องโดยสารเลยนะคะ เวลาที่ฟ้ามืดนะคะ ไฟจะติดให้อัตโนมัติเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับสัญลักษณ์ C-Cam ด้านหน้าเลยนะคะ เป็นไฟวิ่งกลางวันเพิ่มเติมเข้ามาด้วยค่ะ และรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นสปอร์ตที่มีหูลากจูงด้านล่างถึง สอง จุดกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยนะคะ ลำหนึ่งที่ด้านข้างต่อกันเลยนะคะสำหรับด้านข้างนะคะ รถยนต์นะคะ สี่ ประตูรุ่นสปอร์ตรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบแปด คู่ตัวโรงงานมาเลยค่ะ เป็นล้อสีเงินนะคะ แล้วก็ปัดเงาสีดำนะคะ ลักษณะสี two-tone แบบนี้เลยค่ะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ รัดมาด้วยยางกูดเยียค่ะ ขนาด สองห้าห้าหกห้า อาร์ สิบแปด หล่อๆ แบบนี้เลยนะคะ ตัวล้อนะคะ ตัวยางเนี่ยเป็นลักษณะของ เอช ที ค่ะ สามารถขับได้เงียบนุ่มในถนนเงียบได้ดีเลยนะคะ และก็ลูกค้าท่านใดสนใจอยากเปลี่ยนล้อยางเป็นสไตล์ออฟโรดนะคะ ก็สามารถให้มดจัดโปรให้พิเศษได้เลยค่ะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับซุ้มล้อนะคะ ที่เป็นซุ้มล้อลักษณะผิวส้ม สาม นิ้วแบบนี้เลยนะคะ ก็คู่ตัวโรงงานมาหล่อๆเท่ๆแบบนี้กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราดูที่ด้านหลังกันต่อนะคะ เราต่อที่ด้านหลังนะคะสำหรับด้านหลังรุ่นนี้จะมีที่เหยียบข้างคู่ตัวโรงงานมาเลยค่ะ ขึ้นลงง่ายนะคะ เวลาขนส่งนะคะ ก็สะดวกสบายเวลาขึ้นลงด้านข้างเลยค่ะ มาสังเกตที่ด้านบนนะคะ ด้านบนตัวนี้เนี่ยจะมีฝาครอบ liner ให้ด้วยนะคะ ตัวฝาครอบ liner ให้เนี่ยก็จะทำให้การขนส่งของขึ้นลงเนี่ยก็จะง่ายขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็จะป้องกันรอยบริเวณ liner ให้ด้วยค่ะ มาพร้อมกับนะคะ นะคะช่องค่ะ ช่องติดตั้งนะคะ เกี่ยวกับ roll bar นะคะเหล็กนะคะ เราสามารถติดตั้ง roll bar เหล็กได้เลยนะคะ ตามช่องติดตั้งนี้นะคะ support การติดตั้ง roll bar เหล็กทุกรูปแบบเลยค่ะแต่เรามาต่อกันที่ด้านหลังนะคะสำหรับด้านหลังรุ่นนี้ไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายนะคะ ที่ลงโคมดำให้ด้วยนะคะ เพิ่มความดุดันมากขึ้นนะคะ ดูเข้มมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ มาพร้อมกับโลโก้คำว่าสปอร์ตด้านหลังด้วยนะคะ และก็จะมีกล้องมองหลังคู่ตัวโรงงานมาเลยนะคะ เพิ่ม เพิ่มความสะดวกสบายในการถอยหลัง แล้วก็ทำให้ทัศนวิสัยในการถอยหลังดียิ่งขึ้นในยามค่ำคืนค่ะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ก็จะมีทำให้ด้านหลังเนี่ยรถคันหลังตามมามองเห็นตัวเราเบรกชัดยิ่งขึ้นค่ะ มาพร้อมกับในส่วนของด้านหลังนะคะ ฝาท้ายเป็นฝาท้าย Easy Lift ค่ะ มีน้ำหนักเบานะคะ เวลาปิดฝาท้ายก็ปิดได้ง่ายเลยค่ะ เราเป็นผู้หญิงนะคะ เราก็สามารถเปิดปิดได้สะดวกสบายเลยค่ะ ผ่อนแรงเราได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของกระบะ liner นะคะ เป็นกระบะ liner คู่ตัวโรงงานมานะคะ มดมีติดตั้งแถมให้กับลูกค้าทุกคันเลยนะคะ เป็นกระบะ liner ของ Ford ค่ะรับประกัน ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลกันเลยทีเดียวค่ะ ต่อไปนะคะในส่วนของกันชนท้ายค่ะ กันชนท้ายคู่ตัวโรงงานมานะคะ จะเป็นกันชนท้ายสีเทากาไฟเลยนะคะ มาพร้อมกับนะคะในส่วนของไฟส่องสว่างบริเวณป้ายทะเบียนด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมรอบๆคันกันนะคะพี่ๆค่ะ ชมได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ๆสำหรับการชมมดรีวิวนะคะ สี่ ประตูรุ่นสปอร์ตคันนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเดิมๆคู่ตัวโรงงานมาก็หล่อสุดๆแล้วค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ มีแบบชุดแต่งในใจนะคะ ก็สามารถส่งรูปมาให้มดทำเสนอราคาให้ก็ได้นะคะ ว่าอยากได้ของแถมของแต่งเพิ่มเติมตรงไหนบ้างนะคะ มดมีราคาโปรโมชั่นดีๆ ปังๆ ให้มากมายเลยค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาหามดได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สี่ สาม เก้า เก้า สาม นะคะ หรือจะ add ไลน์ คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้มาก็ได้ค่ะสำหรับโปรโมชั่นรุ่น สี่ ประตูรุ่นสปอร์ตรุ่นนี้นะคะ มดมีรถสต็อกจะเป็นสีส้มค่ะ สีขาวนะคะ แล้วก็สีเทาดำแบบนี้เลยนะคะ ถ้าพี่ท่านใดนะคะ อยากได้ สาม สีอันนี้แล้วอยู่ในใจนะคะ ก็สามารถโทรมาขอโปรโมชั่นกับมดได้เลยค่ะ มดแอบกระซิบให้ทราบเลยว่ามดมีส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทกันเลยทีเดียวนะคะ อย่ารอช้านะคะรถหมดแล้วหมดเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆที่มดจะมีให้ในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะที่รับชมนะคะ เราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ